สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนเบอร์มือถือด้วยตัวเองนะคะ ผ่านแอป Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่แอปของธนาคารกรุงเทพก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เลือกที่เมนูเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นก็เลือกข้อมูลส่วนตัว จากนั้นก็ให้เราใส่รหัสผ่าน 6 หลักที่เราใช้ล็อกอินเข้าแอปนะคะ จากนั้นก็ให้เราเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้าใส่หมายเลขโทรศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดที่คำว่าเปลี่ยนค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะคะ ก็สามารถที่จะใส่อีเมลลงไปในช่องของอีเมลได้เลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ ระบบก็จะส่งหมายเลข OTP ไปที่ SMS ของเบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่ที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะคะ ก็ให้เรานำหมายเลข OTP 6 หลักนะคะ มาใส่ลงไปในช่อง เสร็จแล้วระบบก็จะให้เรายืนยันตัวตนด้วยการจดจำใบหน้านะคะ ก็จะมีคำแนะนำบอกไว้ว่าหลังจากกล้องจับใบหน้าได้แล้ว กรอบจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นให้ทำตามข้อความที่แสดง เช่น กระพริบตา เอียงซ้าย เอียงขวา หันซ้าย หันขวาแบบนี้นะคะ ให้เรากดที่ปุ่มต่อไปนะคะ เสร็จแล้วระบบก็จะให้เราถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะคะ โดยให้ทำตามคำอธิบายบนหน้าจอได้เลยนะคะ เมื่อสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือสำเร็จนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มตกลงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นในกระบวนการเปลี่ยนเบอร์มือถือในแอป Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพแล้วนะคะ เพียงแค่ 6 ขั้นตอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วจะกลับมาตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะโปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ